ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพี่น้องมาตามแนวทางนะครับผมอ้ายสิทธิ์นะฮะผัวผีแม่ม่ายนะครับผมงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับสำหรับแนวทางพิสิทธิ์นะครับเนาะ ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของพี่สิทธิ์งวดนี้จะเป็นตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ ครับสวัสดีครับพี่สิทธิ์
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรครับผม
ตัดอ้อยอยู่
ตัดอ้อยวะ เอาไปตัดอยู่แถวไหนเดี๋ยวนี้
แถวบ้านครับ
โอ้ ตัดอ้อยอยู่แถวบ้าน
อืม
เป็นไงช่วงนี้อากาศหนาวนะพี่เนาะแถวบ้านเป็นไง
เออต้องห่วง
โอ้ยอยากไปกางเต็นท์นอนแถวภูผาม่านอยู่
มาเลย
<laughs>
รีสอร์ทก็มีรีสอร์ท มันนอนรีสอร์ท
ว้าโอ้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไปอยู่พี่ งวดก่อนพี่สิทธิ์บอกแนวทางมาถูกอยู่ด้วยเนาะพี่สิทธิ์เนาะ
เออ
750หรือว่าไงฮะ
ยังจำไม่ได้
สามตัวนี่แหละครับ750นี่แหละ ครับ รอบนี้เป็นไงฝันหรือยังพี่
โอ้ยังว่าฝันวันอัน แม่ม่านมาหาเพื่อว่าผีแม่ม่านมาหา ว่ามาซอยเนี่ยว่าฉันให้เอาออกจากนี้เนี่ยว่าฉัน ไม่รู้ว่าออกจากใครเด้ว่าเอาออกจากนี้เนี่ยว่าฉัน
ผีแม่มารคือผีตายท้องกลมอย่างนี้เหรอ
เออ
โอ้ ผีตายท้องกลมมาบอก
ว่าขันซอยแล้วจะไปเป็นกระรอกขาวว่าฉันมา
จะไปเป็นกระรอกขาว
เออ
ฝันกี่รอบเนี่ยพี่รอบนี้งวดเนี้ยผมติดต่อพี่ไม่ได้เลย
เขาก็ฝันเมื่อคืน
โอ้ ฝันว่า ผีตายทั้งกลมเนี่ยคือมาบอกผีที่มีลูกเนี่ยมาบอกให้เอาออกจากที่นี่แหละพี่
เออ ว่าถือกัดถือกันไปว่าฉัน
โอ้
แต่ว่าเฮาน่ะไปนั่งคือตั้งอยู่ถ้ำนี่แหละ
เออ
ว่ากันมีหยังเดี๋ยวสิซอยว่าฉัน กันซอยแล้วว่าฉัน
ครับ เขามาขอความช่วยเหลือแหละพี่
อืม
โอ้ ถ้าตีเป็นตัวเลข พี่สิทธิ์จะตีเป็นตัวไหน
มันเบิด 40ไปจังซี่บ่
ทำไมถึงว่าสี่ครับ ผู้หญิง
คุณยิ่งไหมคุณยิ่งก็ต้องสี่
โอ้ผู้หญิง
ตายเนาะตายเป็นศูนย์
40
เออ
แล้วเด็กล่ะเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยเราตีด้วยไหมครับผม
ท้องไงเราเรียกท้องไงเราตัวว่ากลมนะ
อ่า โอ้ท้องกลมเลยบอกพี่สิทธิ์
เออ
โอ้พี่สิทธิ์ตีเป็น40
เออตีเป็น40
อืมตัวเดียวนี่แหละพี่
เมื่อฝันมาขึ้นเนาะ
ครับ พรุ่งนี้ก็วันโชควันลาภเลยดิพี่
แต่วัน ก็ รอดตายอยู่
นะ
วันรอดตายแล้ว
เอาทำไมครับ
เอารถฉีดอ้อยขึ้นบ่อ้อยมันขวางก็เลยไปดึงอ้อยออก บุ่มมันขาดลง
อ่า
บุ่มมันขาดลงกับกระโดดออกมาพอดี
อืม
ทีหลังฟุดเลยเนาะ
โอ้ยระวังเด้อพี่อันตรายครับผม
ทีหลังฟุดก็ตึ้มเนาะ
อันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้ฝันเนาะอันนี้เนาะ
เออเมื่อวานนี่ก็
อืม โอ้ระวังระวังครับผมทำอะไรก็ต้องระวังนะครับเนาะ ต้องอยู่ในความไม่ประมาทนะฮะ ก็คือ
รอดเข้าไปนะรอดเข้าไปดึงอ้อยออกอ้อยมันขวาง พากันขึ้นอ้อยวันนี้
อืม ก็มีงานทำเรื่อยๆอยู่นะพี่เนาะ ไม่เดี๋ยวนี้ลืมแม่ม่ายละลืมผีแม่ม่ายละ
เบิดงานแล้วที่ ไปหางานเฮ็ดใน
โอ้
เบิดหน้าอ้อยกัน
โอ้ครับผม ตัวเลขก็คือว่าพี่สิทธิ์เนี่ยตีเป็น40เหรอพี่ ตัวเดียวใช่ไหมหางเดียวเลยงวดนี้หางเดียวเลยครับ
เออ
สามตัวมีไหมพี่สามตัว
จะสิตีว่าจังไดจะตีได้40
คือผู้หญิงแม่มารเนี่ยผู้หญิงที่ มีท้องเนี่ยเนาะมาบอกให้เอาออกจากที่นี่ออกจากที่ไหนอะพี่
เออ เป็นคือจัง บ้านทางบ้านเก่าเป็นคือจัง ว่าเขาเจ้าดึงไว้นี่ไหม
โอ้อยากให้ปลดปล่อย
นี่ในฝันไหม เออ
แต่ว่าไม่ใช่บ้านเราใช่ไหม
บ่
โอ้พี่สิทธิ์อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
เป็น ฮะ
พี่สิทธิ์อายุเท่าไหร่แล้ว
43เนาะ
43เต็มหรือว่าย่าง44หรือว่า
43เต็มปีนี้แหละ
แต่ยังไม่ถึงใช่ไหม
เต็มปีนี้ล่ะวังวันที่18มาหั่นเต็ม
โอ้เพิ่งเต็มใช่ไหม
เออ
43ย่าง44นะพี่เนาะ ครับ ก็คือพี่สิทธิ์นี่ฝันเห็นผีตายทั้งกลมนะครับผมให้มาปลดปล่อยให้หน่อย พี่สิทธิ์ก็ตีเป็น40นะครับ
อืม
ส่วนอายุของพี่สิทธิ์ก็คือ43ย่าง44เนาะพี่เนาะ
เออ
โอ้ครับเข้ามากี่งวดแล้วพี่สำหรับความฝันของพี่สิทธิ์เนี่ย
มันก็เข้ามาตลอดไม่มีมาบ่างวดบางนั่นน่ะงวดนึง
ส่วนมากเป็นเลขความฝันเนาะ
เออ
แล้วไอ้เลข ธูปที่เราเคยไปจุดที่ศาลเดี๋ยวนี้ยังไปอยู่ไหมพี่
มันบ่มีเวลาไปเพื่อที่ได้กลับบ้านห้างเที่ยกระทุ่มนึงขึ้นร้อยแล้ว
โอ้
ทั้งตัดทั้งขึ้นเล่น
ครับผม โอ้ขยันเนาะขยันเนาะ
ทั้งตัดทั้งขึ้นทั้งง่ายรถชีพให้เขาเจ้า
ครับ
ก็เลยบ่มีเวลาไป
โอ้ครับ ก็คือตัวเลขของพี่สิทธิ์ก็คือ40นะครับผมหางเดียว นะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับเป็นหรือว่าช่วยกันแปลก็ได้นะครับเนาะ
อืม
พี่สิทธิ์เนาะ
เออ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับที่ว่าผีแม่มารเนี่ยครับผม
จะ มัน 44 45นี่ล่ะเบิ่ง
โอ้โอ้ ครับผม เราก็เป็นความฝันของพี่สิทธิ์นะครับเนาะถ้าเกิดมีเปลี่ยนแปลงยังไงพี่สิทธิ์โทรแจ้งหน่อยนะครับเนาะ
เออ
ครับก็ถือว่าฝันแม่นนะครับผมสำหรับแนวทางพี่สิทธิ์นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่สิทธิ์นะครับผมแนวทางไม่รบกวนเวลาทำงานแล้วนะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับพี่สิทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่สิทธิ์นะครับ FC ครับ นะฮะพี่สิทธิ์ตีเป็น40นะครับส่วนอายุก็คือ43ย่าง44นะครับผม ครับฝันว่ามีผี ตายท้องกลมนะฮะถือผีแม่มารเนี่ยนะครับผมมาบอกให้ปลดปล่อยให้หน่อยนะฮะเป็นความฝันนะครับ FC ครับผม พี่สิทธิ์ก็ตีเป็น40นะครับถ้าเกิด FC ตีเป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูได้นะครับผมส่วนอายุพี่สิทธิ์ก็คือ43ย่าง44นะครับ FC ครับผม ครับเป็นแนวทางนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ